สปอตไลท์ส่องไปที่ 4 อรหันต์ที่จะมานั่งเป็นบอร์ดของการบินไทยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราตั้งคำถามกันนะคะว่าใครจะเป็นคนที่มานั่งแล้วก็มาดูเรื่องของแผนฟื้นฟูโดยเฉพาะปรากฏว่าได้มา 4 คน เราตั้งชื่อว่า 4 อรหันต์
ครับ4คน เป็น4คนที่เป็นการยืนยันคำประกาศจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวาระครม.ออกมาว่าจะนำบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนสายการบินแห่งชาติ เข้าไปร้องต่อศาลล้มละลายกลางเพื่อขอฟื้นฟูกิจการ คำพูดหนึ่งที่หลุดออกมาได้รับการยืนยันจาก ผู้นำของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผม เป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียว
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการเบรกหรือว่าสยบความเคลื่อนไหวที่มีกันก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอทั้งฝั่งของกระทรวงคมนาคมกับกระทรวงการคลังสุดท้ายลุงตู่ทุบโต๊ะ
ครับ ครับ
ตัดสินใจเอง
ตัดสินใจผมตัดสินใจและรับผิดชอบในการพาการบินไทยไปสู่การฟื้นฟูกิจการ และการแต่งตั้ง4อรหันต์รอบนี้ที่เข้าไปนั่งเป็นกรรมการของบริษัทการบินไทย
ค่ะ
ก็เป็นการยืนยันคำพูดนั้นว่าลุงตู่รับผิดชอบ สายการบิน คือการบินไทยแต่เพียงผู้เดียว ยืนยันได้เป็นเช่นนั้นครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้การบินไทยต้องบอกว่าเป็นสายการบินที่อ่วมอรไทยจากภาวะวิกฤตของไวรัส โควิด -19 อย่างหนักหน่วงที่สุดรายได้ ไม่มี กระแสเงินสดตั้งแต่เดวันที่มีการแต่งตั้งคุณจักริด รองปลัดกระทรวงการคลังไปนั่งเป็นดีๆการบินไทยตอนนั้นคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นมา
คุณ ค่ะ
เงินสดกระแสเงินสดของการบินไทยติดลบ
ไม่มีเงินสรุป
ครับ
ไม่มีเงินที่จะต้องจ่ายเขาเนี่ยก็คือแปะโป้งไว้ก่อน
ไม่มีเงินครับ ความจริงอันเจ็บปวดครับทุกคนเจ้าหนี้ทุกคนโทรทวงถามหมดคุณจักริดใช้เวลาในการเจรจาดรอปในเรื่องของการจ่ายเงินบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหมด เพื่อรักษาเงินสดและไปหล่อเลี้ยงธุรกิจที่เป็นค่าใช้จ่ายปกติไว้ก่อน
นี่ก็สักช่วงประมาณสักต้นเดือนเนาะ
ถูก
นะต้นเดือนที่ผ่านมา
และแผนของการบินไทยในขณะนั้นเกิดการต่อสู้กันทางการเมืองว่า 1. เข้าไปสู่กระบวนการอย่างหนึ่งคือล้มละลาย
ค่ะ
2. รัฐใส่เงินเข้าไปผ่านการค้ำประกันและเพิ่มทุนอีกเป็นแสนล้านเลือกเอาทางไหน สุดท้ายรัฐบาลเลือกการฟื้นฟูกิจการครับตอนนั้นเสนอ paper เป็น PowerPoint ให้ลุงตู่กลางที่ประชุมครม.ต้องถอดออกมากระทันหัน จำได้ไหมครับ
จำได้ นะ
สุดท้ายเข้าไปสู่โหมดฟื้นฟูและเป็นการประกาศว่าลุงตู่รับผิดชอบทำไมเป็นเช่นนั้นครับ รายชื่อกรรมการบอร์ด4คนของการบินไทยที่เข้าไปในรอบนี้ หลายคนอย่างน้อย3คนเพิ่งรู้ตอนเที่ยงเมื่อวาน
จริงเหรอ <laughs> อันนี้ดิฉันก็เพิ่งรู้จากคุณปากบัตรว่าเพิ่งรู้ตัวกันตอนเที่ยงเหรอคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการเสนอสัก
ใช่ครับ ครับ
3-4 รายชื่อแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลย
รายชื่อเหล่านั้นล้มหมดเลย
ไม่ใช่เลย
ครับ
มีออกมา4รายชื่อ3คนนะเพิ่งรู้ตัว
เพิ่งรู้ตัว ตอนเที่ยงและได้รับสายตอนเที่ยงครับ
ไม่มีทางเลือกนะ
และเป็นสายที่ต้องบอกว่าไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะนี่คือการฟื้นฟู ทรัพย์สินของแผ่นดินในภาวะที่แบงก์ก็ผวาจากหนี้ศูนย์ของการบินไทย ผวาหนี้ศูนย์ถึงขนาดว่าแบงก์ที่ปล่อยกู้แบงก์ภายในประเทศหมื่นกว่าล้านต้องจำใจตั้งสำรองหนี้ศูนย์กันแทบทั้งหมดเพราะตามกระบวนการตามมาตรฐานทางบัญชีเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูเมื่อไหร่ฟ้องศาลเมื่อไหร่ศูนย์
ขณะเดียวกันก็ยังมีสหกรณ์ค่ะทั่วประเทศเลยค่ะเท่าไหร่นะพี่โอ70กว่าสหกรณ์นะว่า
70 กว่าสหกรณ์อ่วมอรไทยจากหุ้นกู้ของ การบินไทยอยู่เพราะผวาดผวาว่าจะไม่ได้รับการจ่ายเงิน
การบินไทย ค่ะ
คนที่ถูกทาบทามจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องพาองค์กรนี้ให้รอดให้ได้เพราะอะไรครับองค์กรนี้เคยมีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ 97,000 กว่าล้านเมื่อปี 54 ปัจจุบันสิ้นปี 62 เนี่ย เหลืออยู่เพียงแค่ 13,200 กว่าล้านบาท
ลดลง 87%
ใครที่ลงทุน1ล้านบาทเมื่อเดิมปัจจุบันหุ้นจะเหลือเพียงแค่ 130,000 กว่าบาท
เจ็บปวด
เป็นความเจ็บปวดของผู้ถือหุ้นเป็นความเจ็บปวดของประเทศไทย และนำไปสู่เมื่อเข้าสู่โหมดฟื้นฟูต้องมีการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่
ค่ะ
กระทรวงการคลังจำใจขายหุ้นออกไปเพื่อปลดล็อกพันธนาการว่าด้วยเรื่องของความเป็นรัฐวิสาหกิจขายไปเท่าไหร่คุณวิลาสินี
ขายไปประมาณสัก 2% กว่า
3% 3.17 3.20 ประมาณนั้นนะครับ
3% ขายให้กับกองทุนวายุภักษ์นะคะ
ครับปลดล็อกสภาพความเป็นรัฐวิสาหกิจของสายการบินแห่งนี้และเมื่อปลดล็อกรัฐวิสาหกิจโครงสร้างผู้ถือหุ้นเปลี่ยนทันที
ค่ะอันนี้คือของเดิมเพราะว่ากระทรวงการคลังถือ
นี่ ของเดิม
51% ถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจเมื่อขายลดลงไปแล้วเนี่ยให้กับกองทุนวายุภักษ์เท่ากับว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแต่ กระทรวงการคลังยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ถือหุ้นอยู่
ใช่ค่ะ
47% เมื่อเป็นปลดพันธการว่าด้วยเรื่องของรัฐวิสาหกิจออกไป บริษัทจำกัดมหาชนจะหันไปให้ความสำคัญกับ 1. ผู้ถือหุ้น 2. คณะกรรมการ สถานะความเป็นรัฐวิสาหกิจในการกำกับดูแลของเจ้ากระทรวงจะต้องแปรเปลี่ยนจึงเกิดเรื่องของการเมืองในการบินไทยอย่างรุนแรงหนักหน่วงที่สุดครับ
ค่ะ
ระหว่างกระทรวงเดิม ที่กำกับดูแลการบินไทย
นั่นก็คือกระทรวงคมนาคม
กับกระทรวงใหม่กระทรวงเดิมที่เดิมเป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ใส่เงินแต่มอบสิทธิการบริหารไปให้กับอีกกระทรวงหนึ่งแต่เมื่อสถานะเปลี่ยน คนที่ใส่เงินต้องรับผิดชอบในฐานะผู้ถือหุ้น
นั่นก็คือกระทรวงการคลัง
เห็นไหมครับการเมืองในเรื่องการบินไทยจึงสู้รบปรบมือกับขนานใหญ่ใครจะเป็นผู้เสนอแผน ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบว่าบริหารไปแล้วเงินที่เจ้าผู้ถือหุ้นใส่ไปมันจะไม่กลายเป็นศูนย์และมันจะฟื้นฟูกลับมาใคร ไม่มีคำตอบใครจะเป็นคนไปเจรจาความกับต่างประเทศซึ่งเป็นเจ้าหนี้อยู่ 140,000 170,000 กว่าล้านบาท21 รายใครจะไปยื่น Chapter 11 ซึ่งต้องทำอะไร ต้องทำให้ธุรกิจอยู่ต่อ
ปรับโครงสร้างด้วยตกลงกับเจ้าหนี้ด้วยเพื่อชำระเงินตามลำดับทั้งหมดนี้ถ้ามองถึงความเป็นจริงนะพี่โอนะถ้าหากเป็นบริษัทมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศที่เขาทำกันเนี่ยผู้ถือหุ้นใหญ่มีอำนาจในการตัดสินใจ
แต่ระบบโครงสร้างการจัดการของบริษัทการบินไทยการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงคมนาคม ผู้ถือหุ้น คือกระทรวงการคลังมอบมติให้ไปแต่กรณีนี้เมื่อมีการเปลี่ยนสภาพความเป็น รัฐวิสาหกิจเป็นบริษัทมหาชนคนที่กำกับดูแลแทงหนังสือฉบับหนึ่ง
ค่ะ
และมีการร้องขอไปที่กระทรวงการคลัง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับกรุณามอบฉันทานุมัติมาให้ฉัน ซึ่งก็คือกระทรวงคมนาคมเป็นผู้กระทำการแทนผู้ถือหุ้นในการกำกับดูแลรัฐวิสาหกิจแห่งนี้เถอะครับ
No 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 ใช้คำว่า
ความคือแบบนั้น
รัฐวิสาหกิจใช้คำนี้ไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้วพี่โอผิด no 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 ฝรั่งเขาบอกไม่ได้แล้วแบบนี้ถ้าคุณจะไปยื่นเนี่ยนะคุณไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจของประเทศไทยแล้วนะไม่ได้เป็น state
นี่ ถ้าไม่เชื่อผมนะ
<laughs>
ผมรับรู้นะว่าขอฉันทานุมัติจากกระทรวงการคลังไป
แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงแล้วคน
กระทรวงการคลังก็บอกถ้าฉันมอบฉันทานุมัติไปให้กระทรวงคมนาคมแล้วถ้าเกิดว่าส่วนทุนที่ฉันถืออยู่ 47% และฉันต้องเพิ่มทุนอีกในอนาคตและมันกลายเป็นศูนย์ใครรับผิดชอบ
คือคน
เขาด่าใครอ่ะ
อ้าวเขาก็ด่ากระทรวงการคลังสิ ใช่ไหมล่ะเขาก็ด่ากระทรวงการคลังสิทำไมก็ไม่ไปด่ากระทรวงคมนาคม
เห็นไหม เรื่องราวการต่อสู้ยื้อเกมกันในเรื่องของการเสนอแผน การบินไทยจึงปรากฏมาเป็นละลอกเดี๋ยวมาเป็นละลอกไงเดี๋ยวผมไล่ให้ดู
ก็ที่ผ่านมาพี่โอ
และนำมาซึ่งการตั้งกรรมการ ขึ้นมาชุดหนึ่ง4คนอันประกอบด้วย
มาดูค่ะคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะ
1 อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยุติธรรมในสมัยคุณอภิสิทธิ์นะคะ
อดีตศาล อดีตผู้พิพากษา
ใช่
นะครับอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ต่อมา
ค่ะตอนนี้เป็นอะไร
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีลุงตู่ครับ
นี่คนแรกคนที่สองคุณบุญทักษ์หวังเจริญนี่คนนี้อยู่ในภาคการเงิน
คนต่อมา คุณบุญทักษ์หวังเจริญเป็นอดีตประธานสมาคมธนาคารไทยเป็นอดีตรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเป็นอดีต
ค่ะ
CEO ของธนาคารทหารไทยสนิทชิดเชื้อกับลุงตู่ เพราะสมัยนั้นลุงตู่ยังเคยเป็นบอร์ดการบินไทยเลย
อ๋อ
<laughs> ยังเคยเป็นบอร์ดของทหารไทยเลย
บอร์ดของทหารไทยบอร์ดของทหารไทยอ่ะอีกท่านหนึ่ง
ต่อมา
คุณไพรินทร์ชูโชติถาวรค่ะอันนี้รู้จักกันดีเพราะว่าเคยเป็น CEO ของปตท.มาก่อน
CEO ปตท.และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยรัฐบาล
คมนาคม ลุงตู่
ลุงตู่หนึ่ง
หนึ่ง
ลุงตู่ตอนยุคก่อนการเลือกตั้ง
ยุคแรกยุคแรกยุคแรกนะคะ
คุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์
ค่ะอันนี้รู้จักกันดีเพราะว่าเห็นหน้าคุ้นตากันดีเลยเพราะว่าตอนนั้นเป็นดีๆการบินไทยตอนที่มีปัญหาแล้วก็สามารถพลิกการบินไทยกลับมาให้มีกำไรได้แต่ว่าเสียงติง
3 ปี
อื้ออึงเลยอ่ะพี่โอ
เสียงติงว่า
เสียงติงว่าทำคือข้างในอ่ะการบินไทยเขาบ่นว่า ว่ามัน
ยาดำย่อมทำให้คนขยาดครับ4
ตัดนู่นนี่นั่น
คนเป็น4 คนที่มีประสบการณ์ต่างกัน ลิบลับเลยครับ
แต่ว่าดู
คนหนึ่งเป็น นักกฎหมาย
นักกฎหมาย
คนหนึ่งเป็นนักการเงินเชี่ยวชาญเรื่องวาณิชธนกิจและการปรับโครงสร้างหนี้คือคุณบุญทักษ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณไพลิน
คนหนึ่งเป็นภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรม
แล้วคุณปิยสวัสดิ์
ภาคน้ำมัน
ค่ะ
และอีกคนหนึ่งมีประสบการณ์รู้ลึกตื้นหนาบางในการบินไทยประดุจดูนิ้วมือเป็นยาดำที่พนักงานการบินไทย
ขยาด
บอกว่าขยาด
<laughs> ขยาดแต่
และถ้าไม่เอาคนที่รู้เรื่องการบินไทยไปทำการบินไทยจะรู้เรื่องไหม
ไม่รู้สิก็ถูกแล้วแต่
จะเอาทหารไปผ่าตัดการบินไทยคุณยอมไหม
เดี๋ยวโดนด่า
นี่แหละจึงเป็นที่มาของการตั้งอรหันต์4คนนี้เข้าไป
แต่ว่าดูภาพรวมแล้วเนี่ยเห็นเลยลุงตู่รับผิดชอบคนเดียว
ถูก
นะ
นี่คือเบื้องหน้าเบื้องหลังของการตัดสินใจและการตัดสินใจรอบนี้
ค่ะ
เดิมทีกระทรวงคมนาคมประกาศชัด ว่าจะตั้งกรรมการขึ้นเป็น2ชุดชุดหนึ่งเป็นซุปเปอร์บอร์ด10มี5คนอีกชุดหนึ่งจะตั้งกรรมการเข้าไปเสนอให้ลุงตู่พิจารณา15คน
เดี๋ยวคนแรกเนี่ยสี่ไม่ใช่เหรอสี่คนไม่เหรอซุปเปอร์บอร์ดอ่ะ5คนเหรอ
มี 5คน
ดิฉันจำได้ว่า4นะพี่โอ 5 คนเหรอ
5 คนมีคุณวิษณุเป็นประธาน
อันนั้นไม่นับคุณวิษณุสิคุณวิษณุเป็นจากกลางใช่ไหมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจากคมนาคมอีกฝั่งหนึ่งจากทางกระทรวงการคลัง
แต่ตั้งเอง เห็นไหมครับเรื่องราวซับซ้อนในการบินไทยมันบ่งบอกอะไรหลายอย่างและทำไมลุงตู่ถึงตัดสินใจ ไปทำเอง มาดูนี่
อืมอืมอืม
เขาด่ากันสนั่นลั่นทุ่ง
อืม
นับตั้งแต่ลุงตู่เข้าบริหารประเทศและบริหารการบินไทยยุคสมัยหนึ่งตัวเขียวหมด พอผ่านยุคลุงตู่ตัวแดงแดงหมด
อืมใช่
และถ้าไม่ทำให้ตัวเขียวเมื่อไหร่ลุงตู่ก็จะไปไม่ได้สายการบินแห่งชาติก็จะขาดหายไปนี่คือเดิมพันครั้งสำคัญที่จะพาองค์กรการบินไทยให้พ้นไปจากภาวะวิกฤตขาดทุนให้ได้
60 ค่ะ
และต้องมีการปรับโครงสร้างกันครั้งใหญ่แต่ฝ่ายการเมืองที่กำกับดูแลอยู่ สองฝ่ายไม่ยอมคุณรู้ไหมลุงตู่ถึงกับถา
ว่า
มตัวแทนของสองฝั่ง
อืม
ฝั่งกระทรวงคมนาคมกับฝั่งคลัง
อืม
ตกลงขัดแย้งอะไรกัน ไม่มีใครบอกว่าขัดแย้งอะไรกันเลยครับ
<laughs>
ไม่มีครับ
แต่ลุงตู่ถาม
ทำงานร่วมกันได้แต่ภาพภายนอกมันเป็นเช่นนี้มาดูหลังการประชุมครม.มีการแถลงข่าวใหญ่ที่กระทรวงคมนาคม
อ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมประกาศครับ
อืม
กระทรวงการคมนาคมจะไม่เสนอแผนฟื้นฟูการบินไทยให้ครม.พิจารณาก่อนเพราะต้องการทำแผนให้รอบคอบเห็นไหมครับ
อันนี้วันที่ 12 พฤษภาคมคือหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมอันนี้คือเป็นการให้สัมภาษณ์กรุงเทพธุรกิจ
นี่ก่อ นการประชุมครม.
คืออย่างนี้คือตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาพี่โอให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่ามันมีการพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูการบินไทยมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
และส่วนใหญ่มาจากทางฝั่งของกระทรวงคมนาคมเป็นหลัก
เห็นไหมฮะก่อนประชุมครม.รอบนั้นบอกเป็นแบบนี้
พูดแบบนี้ บอกยังไม่เสนอ
ต่อมาเข้าประชุมครม.เสนอแผนปั้งเข้าไปเป็น PowerPoint paper ตีตาลับมากถูกดึงออกจากการประชุมและขอคุยรอบนอกก่อนจะตัดสินใจกันอีกรอบหนึ่งคล้อยหลังจากนั้น
อ่ะ
นะครับ
เปลี่ยนค่ะ
มาดูครับ วันที่
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการแถลงข่าว
19 อันนี้หลังครม.มีมติวันที่ครม.มีมติวันที่เท่าไหร่วันอังคารที่ 19แถลงข่าว
นี่ 19เลยวันที่ 19ค่ะคุณศักดิ์สยามบอกว่าภายหลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วคลังก็จะดำเนินการขายหุ้นของการบินไทยออกไปลดสัดส่วนหุ้นให้น้อยกว่า 50% ซึ่งจะทำให้การบินไทยสิ้นสภาพกลายเป็นรัฐวิสาหกิจสิ้นสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจทันที คุณศักดิ์สยามรู้
รู้ ว่าสิ้นสุดต่อมาไปดูแม้ว่าจะสิ้นสุดความเป็นรัฐวิสาหกิจแต่การเดินเกมทางนโยบายทางการเมืองยังเดินต่อไปเพราะต้องทำให้การบินไทย ที่เป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดเดินหน้าไปให้ได้
ค่ะนี่
แม้จะพ้นสภาพไปแล้ว
คุณศักดิ์สยามยังบอกว่าถึงแม้จะพูดรัฐวิสาหกิจเมื่อสักครู่ที่พูดไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ
คือในการแถลงข่าวนี้ก็ยังพูดถึงบอกว่าในสัปดาห์หน้าค่ะกระทรวงคมนาคมจะเสนอ 15 รายชื่อเข้ามาทำแผนฟื้นฟูการบินไทยให้นายกเห็นชอบโดยจะคัดเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมมีความซื่อสัตย์สุจริตมีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์สังคมยอมรับรวมถึงมีความรู้ความสามารถในธุรกิจการบินแล้วก็จะเสนอรายชื่อให้ศาลล้มละลายกลางพิจารณาอนุมัติเป็นผู้บริหารแผนต่อไป 15 คน
ให้สัมภาษณ์วันที่
19 พฤษภาคม
พ้นไปแล้ว ทำงานอย่างเต็มที่เสนอครม.เข้าแผนฟื้นฟูไปแล้วพ้นสภาพความเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วแต่ยังกำกับดูแลเสนอแผนเต็มที่ตั้ง15คน ต่อมา วันที่ 20 บอกว่าไง
ค่ะคุณถาวรรัฐมนตรีช่วยคมนาคมบอกว่าจากการติดตามสถานะภาระหนี้สินของการบินไทยเนี่ยก็บอกว่ามีเครื่องบินอยู่เยอะเลยค่ะ30 ลำจำนวนหนึ่งก็เช่ามาจาก Airbus Airbus เนี่ยได้มีการยื่นโนติสทำหนังสือมายังการบินไทยเป็นการส่งสัญญาในการทวงหนี้ค่าเช่าเครื่องบินที่ใกล้ถึงกำหนดชำระหนี้
ต้องเร่งแก้แปลความง่ายๆเพราะเจ้าหนี้แอร์บัสก็ทวงมาแล้ว
ก็ 19 เข้าครม.คุณศักดิ์สยามพูดถึงเสร็จปุ๊บวันที่ 20 คุณถาวรพูดถึงเรื่องโนติสการบินไทย
21 พฤษภา
21 บอกอีกบอกว่า Airbus ขอชี้แจงให้ทราบว่า Airbus ไม่ได้มีการปล่อยเช่าเครื่องบินให้กับการบินไทยนะคะอันนี้คือเป็นข่าวของทาง ฐานเศรษฐกิจไปถาม Airbus น่ะพี่โอ
แอร์บัสบอกว่าเขาไม่ได้
บอกไม่มี
เป็นการบ่งบอกว่าต้องรีบแก้ และต้องรีบทำ
ค่ะ
และต่อมาแอร์บัสบอกว่าฉันไม่ทำในขณะเดียวกัน วันที่ พ้นจากวันที่ 20 กว่าๆมีการไปหารือกับคุณ วิษณุเครืองามว่าตกลงการจัดการการบินไทยใครจะรับผิดชอบที่เป็นโต้โผใหญ่กัน
ค่ะ
ในขณะที่ไปเจรจาความปรากฏว่าหลังจากนั้นมีการอธิบายว่าจะตั้งซุปเปอร์บอร์ดขึ้นมาชุดหนึ่ง มีคุณวิษณุเครืองามเป็นประธาน คณะกรรมการที่เป็นซุปเปอร์บอร์ดอันประกอบด้วยคุณถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม คุณชัยวัฒน์ทองคำคูณปลัดกระทรวงคมนาคม คุณชยทันพรหมสอนผอ.สำนักนโยบายและแผนการจราขนส่งและการจราจรเรียกว่าสนข.
ค่ะ
และคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาคมาเป็นซุปเปอร์บอร์ดทำหน้าที่กลั่นกรองทุกเรื่องของแผนฟื้นฟู นะครับก่อนที่จะเสนอต่อ ศาล
แต่อย่าลืม
เป็นการให้สัมภาษณ์ของ คุณศักดิ์สยาม
ซูเปอร์บอร์ดเมื่อสักครู่เนี่ยต้องมีอีกฝั่งหนึ่งจากทางกระทรวงการคลังด้วย
ถูกท่านเปิดทางไว้
แต่ว่าทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยเปิดเผยชื่อ4คนออกมาก่อนที่กระทรวงการคลังเขาจะเปิดเผยชื่ออีก
พูดง่ายๆจะตั้งซุปเปอร์บอร์ดไปซ้อนบอร์ดฟื้นฟูอีก
15 คนนั่นแหละที่เสนอ
งงกันไปใหญ่ตกลงการบินไทยจะไปไหนคุณศักดิ์สยามประกาศครับบอร์ดซุปเปอร์บอร์ดชุดนี้
15คน
จะมีหน้าที่กรองงานเพื่อเสนอนายกรัฐมนตรีเริ่มตั้งแต่การคัดเลือกรายชื่อผู้ทำแผนผู้บริหารแผนฟื้นฟูการบินไทยการตรวจสอบแผนฟื้นฟูเมื่อจัดทำเสร็จแล้วก็จะนำเสนอให้ศาลล้มละลายกลางพิจารณา
ค่ะ จริงๆตอนแรกที่รายชื่อซุปเปอร์บอร์ดของกระทรวงคมนาคมออกมานี่คนเขาสรรเสริญกันมากเลยนะพี่โอ
งงคนงง
สรรเสริญด้วยบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาบริหารแผน
บอร์ดการบินไทยมึนตึ๊บเลยครับ
<laughs>
1มีบอร์ดการบินไทย
ค่ะ
2ต่อไปมีคณะผู้ทำแผน3ต่อไปมีซุปเปอร์บอร์ดและการบินไทยมันจะเป็นการบินบอร์ด เพราะบอร์ดมันเยอะกว่าบอร์ดเห็นไหม
เยอะมากเยอะกว่าบอร์ด
มันจะมึนกันตึ๊บหลังจากนั้น
อ่ะ
มี
25 คือเมื่อวานนี้เนี่ยคือเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทางกระทรวงการคลังคุณอุตมะแล้วก็รวมถึงคุณศักดิ์สยามจากคมนาคมเนี่ยนะคะไปหาคุณวิษณุก่อนแล้วก็ไปประชุมหารือกันข่าวว่าคุณศักดิ์สยามเนี่ยออกจากตึกไปก่อน
แล้ว คุณศักดิ์สยามบอกว่ามีภารกิจไปประชุมเรื่องรถไฟไม่ได้ walk out
ไม่รู้ อ่ะเขาก็บอกว่า walk out แต่ว่าสุดท้ายคือคุณวิษณุกับคุณอุตมะเนี่ยก็ไปหาท่านนายกรัฐมนตรี นักข่าวให้สัมภาษณ์ก็ถามถึงเรื่องนี้คุณวิษณุบอกว่ายังไม่ทราบรายชื่อของคณะกรรมการฟื้นฟูที่มีข่าว15 คนของกระทรวงคมนาคม <laughs> บอกผมยังไม่รู้ว่ามาจากไหนคณะทำแผนฟื้นฟูเป็นอำนาจของลูกหนี้และเจ้าหนี้
มันไม่ใช่ใคร
ลูกหนี้คือใคร ลูกหนี้คือคมนาคม
ลูกหนี้คือการบินไทย
นั่นแหละ
เจ้าหนี้คือใครเจ้าหนี้คือแบงค์ เจ้าหนี้คือเจ้าหนี้การค้าเจ้าหนี้คือเจ้าหนี้ ลีสซิ่งที่เป็นคู่สัญญาเช่าเครื่องบินมาบริหารจัดการ42 43 ลำ
ค่ะอ่ะมาเร็วๆค่ะเวลาหมดแล้วเนี่ยพี่โอทีนี้คุณอุตมะก็ถามเหมือนกันนะข่าวถามคุณอุตมะบอกว่า
ครับ
ร่วมกันดูไม่มีอะไรขัดแย้งคุยกันแล้วรัฐมนตรีศักดิ์สยามก็อยู่ด้วย
อมพระมาเปล่าครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอมพระมาพูดหรือเปล่า
เออ
นะคุณถาวรประกาศชัดครับ
เออ ค่ะ
อันนี้ดีมากเป็นข้อเสนอที่ดีผมไปอ่าน คำชี้แจงคำถ้อยแถลงคุณถาวรแล้วอันนี้เป็นหลัก บอกถึงตอนนี้กระทรวงคมนาคมไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นในการบินไทยแล้ว
ค่ะ
การเป็นผู้กำกับดูแลก่อนหน้านี้เนื่องจากรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับคมนาคมขนส่ง
เว้นเสียแต่ว่าหลังจากนี้กระทรวงการคลังจะมอบอำนาจให้คมนาคมกำกับดูแลการบินไทยต่อไปเท่านั้น
เว้นแต่ว่า
โยนไว้
แปล ง่ายๆถอย ตอนนี้การบินไทยเรื่องของการเมืองระหว่างสองกระทรวง ได้ข้อยุติอย่างหนึ่งว่าผู้ที่กำกับดูแลและตัดสินใจรับผิดชอบต่อการรอดไม่รอดจะอยู่ที่ใต้ปีกของตึกไทยคู่ฟ้า ไม่ใช่อยู่ที่หูกวางไม่ได้อยู่ที่ริมคลองประปาอีกต่อไป
ค่ะ ค่ะ
และการบินไทยทั้งหมดจะฟื้นหรือไม่ฟื้นรอลุ้นกัน4คนนี้อาจจะเหมารวมถึงบอร์ดเดิมการบินไทยอีก 1-2 คนที่จะเข้ามาร่วมทำแผนและการทำแผนฟื้นฟู ไม่เคยมีบริษัทไหนครับตั้งคณะกรรมการยกชุด15คน30คนไปฟื้นฟูการบินไทย TPI มี5อรหันต์ อาจารย์โกรงวีรพงษ์ลามางกูลอาจารย์ธนงทิพยะพิทยะ บิ๊กหมง นะครับและคณะคุณปิติอีกคนหนึ่ง5คนไปฟื้นฟู5คนได้คุยกันเร็วที่สุดตัดสินใจเร็วสุดการบินไทยหลังจากนี้ไปจะเร็วจะช้าจะผ่าตัดรอดไม่รอด จะอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของคณะผู้ทำแผนซึ่งว่ากันว่า4อรหันต์เมื่อสักครู่ จะเป็นเดิมพันการบินไทยและเดิมพัน หมอผ่าตัดใหญ่ลุงตู่ว่าจะเอาการบินไทยอยู่หรือไม่อยู่ครับ